เราพึ่งพาส่วนของงานก่อสร้างเป็นหลักนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ปีนี้เนี่ยผลการก่อสร้างที่มันไม่ค่อยเยอะการชะลอตัวของธุรกิจต่างๆในภาคนี้นะครับก็อาจจะทำให้ ARROW เนี่ย drop ลงไปบ้างในเรื่องของยอดขายนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าผลประกอบการที่ผ่านมาตั้งแต่ไตรมาส 1และจะถึงไตรมาส 2เนี่ยน่าอยู่ในเกณฑ์เป็นบวกนะครับเพราะว่าโจทย์ไม่ค่อยยากสำหรับเราเนื่องจากราคาวัตถุดิบค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับผลประกอบการค่อนข้างดีขึ้นถือว่าดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจทีเดียวครับว่าปีนี้ก็ยังดีที่จังหวะของ infrastructure นะงานโครงสร้างพื้นฐานมาค่อนข้างเยอะนะครับมีรถไฟฟ้าหลายสีที่กำลังดำเนินการมีทางเชื่อมสนามบินมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ งาน ขนส่งต่างๆนะครับงานถนนงาน infrastructure ส่วนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย มันกำลังมานะครับผมหวังว่าครึ่งปีหลังเราน่าจะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกครับ
อัปเดต backlog นิดนึงตอนนี้ Arrow อยู่ในมือเท่าไหร่
ตอนนี้มี backlog ที่กำลังส่งมอบในปีนี้และปีหน้าต้นปีเนี่ยในช่วงผมจะบอก backlog ผมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับตัวเลขตอนนี้อยู่ในมือ700กว่าล้าน700กว่าล้านก็อยู่ในการส่งมอบน่าจะเป็นครึ่งปีหลังกับต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยผมไม่น่าจะ drop มากนักนะครับจนเป็นที่น่า พอใจสำหรับนักลงทุนครับเราตัดสินใจขยายกำลังผลิตรองรับกำลังผลิตอีกเราเตรียมเงินไว้200กว่าล้านนะครับสำหรับการสร้างโรงงานใหม่เพื่อมาจุดประสงค์ที่เราสร้างโรงงานใหม่เนี่ยเราต้องจะทำ free trade zone นะครับ free zone ที่หลายๆท่านนิยมนี่แหละคือตลาดต่างประเทศเนี่ยเราไม่ค่อย ดีในช่วงที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าก็จะมีสินค้าจากประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่ในโลกค่อนข้างเยอะแต่ว่าเรามองว่า free zone เนี่ยช่วยให้เราสู้กับตลาดได้ครับแล้วก็หวังว่าตลาดต่างประเทศจะเป็นตัวที่เราขยายไปในปีน่าจะอีกสักประมาณปีหนึ่ง
อัปเดตโรงงานแห่งใหม่ที่จะขึ้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนและจะได้
ตอนนี้เพิ่งเตรียมพื้นที่ครับเตรียมพื้นที่แล้วก็อยู่ในการออกขั้นตอนการออกแบบกับการเซ็ตเครื่องจักรที่อยู่ข้างในครับ
ถ้าเสร็จแล้วนี่ capacity จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่
คือเรามองว่าตัวยอดขายที่มาจากต่างประเทศที่เราทำอยู่ประมาณ 5-7% เนี่ยน่าขึ้นไป 20-30% ได้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ งานรับงานภายในประเทศนะครับ ก็ อย่างน้อยการเติบโตด้วยความที่โรงงานเนี่ยเต็มพื้นที่แล้วโรงงานค่อนข้างใช้พื้นที่ไปค่อนข้างเต็มแล้วก็รองรับการขยายต้องเตรียมตัวครับต้องเตรียมตัวอยู่แล้วเพราะว่า ARROW ไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนครับเราเตรียม free zone เนี่ยเพราะส่วนหนึ่งคือวัตถุดิบที่นำเข้ามาเนี่ยเราใช้เหล็กในการผลิตประมาณ 8-90% นะครับ การแหล่งนำเข้าเราก็ทราบอยู่ว่ามาจากที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเรากฎหมายบ้านเราในเรื่องของ AD ในเรื่องของ AC เนี่ย ทำให้เราค่อนข้างกังวลว่าเราจะเอาไว้รับมือกับพวกกลุ่มคนต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่มีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือเป็นการขยายตลาดต่างประเทศท่านเองครับแต่ว่าส่วนหนึ่งคือเรามองว่าพื้นที่เดิมเนี่ย30 กว่าไร่เนี่ยไม่พอที่จะขยายแล้วเราขยายไม่ได้กำลังการผลิตเราอยู่ที่ช่วงใช้กำลังผลิตไปประมาณ 60-70% นั่นก็ต้องหวังว่าสิ่งที่เราเตรียมตัวสำหรับการขยายในอนาคตเนี่ยก็คือ free zone อันนี้ครับ
หลักใหญ่ใจความแล้วปีนี้ ARROW จะเติบโตบ้างน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
คือถ้ามอง
แล้วภาพการเติบโตจะเริ่มเห็นชัดๆเนี่ยใน ครึ่งหลังช่วงไหนบ้าง
จริงๆงบของเราค่อนข้างดีกว่าปีก่อนแล้วนะครับแล้วก็เรามองว่าการชะลอตัวของธุรกิจก่อสร้างในเมืองไทยเนี่ยมีการชะลอตัวที่ค่อนข้างมากแต่ว่าเราอาจจะไม่กระทบเท่าไหร่เพราะเรามี infrastructure มารองรับนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ผลประกอบการเราถ้าดูในบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ไตรมาสแรกมาในทรงดีนะครับการขยับของเราเริ่มเติบโตในเรื่องของผลประกอบการบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าครึ่งปีหลังก็จะเป็นแนวเดียวกันเป็นภาพเดียวกันนะครับว่าเราก็คงจะ ดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างแน่นอนครับทรงของ ARROW ที่ผ่านมาอยู่ในทรงเดิมนะครับ ผลประกอบการกลับมาดีขึ้นเนื่องจากว่าการควบคุมต้นทุนเราดีนะครับก็หวังว่าภาพอันนี้จะไม่ทำให้เราไม่ทำให้เราต้องน่ากังวลนะครับเรามียิวประมาณ 6-7% ในช่วงนี้นะครับเนื่องจากราคาหุ้นมัน drop ลงมานะครับแต่ว่าการที่มีเรายิวดีเนี่ยก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้ว่า เรามั่นคงครับต้องบอกว่าทุกวันนี้เราก็แข็งแรงในกลุ่มอุตสาหกรรมมากที่สุดครับ คือถ้าดู ARROW กลายเป็นหุ้นปันผลไปแล้วนะครับปีทุกปีเนี่ยเราปันผลค่อนข้างดีนะครับพอปันผลดีเนี่ยนักลงทุนก็จะเก็บไว้ในมือเนี่ยผมว่า ความน่ากังวลในราคาหุ้นตอนนี้ความน่ากังวลของตลาดหลักทรัพย์หรือเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยน่าจะไม่กระทบกับ ARROW เลยนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็อาจจะมองเราเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการหุ้นแต่แน่นอนเรามีน้อย นะครับก็อาจจะทำให้นักลงทุนกังวลว่า ปริมาณที่มันน้อยเนี่ยไม่สร้างผลงานเท่าไหร่แต่ว่าต้องบอกว่า ตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาเรามีกำไรที่ดีทุกปีครับ